ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแอด Sribal 193ค่ะ วันนี้ Sribal จะมาชวนพี่ๆเพื่อนๆรับประทานแกงจืดมะระหรือว่ามะระยัดไส้ค่ะพี่ๆเพื่อนๆมะระมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายนะคะช่วยย่อย ช่วยขับน้ำตาลในเลือด มาค่ะซดน้ำแกงจืดมะระร้อนๆด้วยกันนะคะ วันนี้มื้อดึกของพี่ศรีก็มาชวนพี่ๆเพื่อนๆทานแกงจืดมะระกันค่ะพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆท่านใดแล้ว มาแวะแล้วเชิญซดน้ำกันได้เลยนะคะ มะระมีประโยชน์มากมายนะคะทางโภชนาการไม่ว่าจะเป็นช่วยย่อยไม่ว่าจะเป็น ช่วยขับน้ำตาลในเลือดใครที่เป็นเบาหวาน ทานแกงจืดมะระ จะได้ผลดีมากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆช่วยควบคุมอาหารได้นะคะความขมช่วยควบคุมอาหารในเลือดได้นะคะพี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ3ล้านดวงใจที่เข้ามา ใน live stream ของพี่ศรีวันนี้นะคะ พี่ศรีชวนมารับประทาน แกงจืดมะระค่ะพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน มาทานแกงจืดมะระด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เข้ามาให้กำลังใจพี่ศรีนะคะ เชิญรับประทานมะระได้เลยนะคะแกงจืดมะระของเราอร่อยค่ะ ขอบคุณ33ล้านดวงใจนะคะ มาทานแกงจืดมะระด้วยกันค่ะอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณ 270 ล้านดวงใจที่เข้ามาให้กำลังใจพี่ศรีนะคะ ต้องขอบคุณมาก ๆ ค่ะ Thank you so much. Thank you so much, my friend. ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณ 35 ล้านดวงใจนะคะ Thank you so much, my friend.
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมบ้านพี่ศรีนะคะ เชิญแวะรับประทาน แกงจืดมะระด้วยกันนะคะ แกงจืดมะระมีประโยชน์มากมายนะคะ ช่วย ต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยระบบย่อย ช่วยระบบขับถ่าย แล้วก็ช่วยขับน้ำตาลในเลือดค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ Thank you so much ขอบคุณ 107 ล้านดวงใจที่เข้ามาให้กำลังใจพี่ศรีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เชิญมาแวะทานแกงจืดมะระด้วยกันนะคะ แกงมะระสดน้ำร้อนๆ กลมกล่อมอร่อยค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่แวะเข้ามานะคะ Thank you so much. Thank you so much, my friend. ขอบคุณ 100 ล้านดวงใจที่เข้ามาให้เป็นกำลังใจพี่ศรีนะคะ Thank you so much, my friend. ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทานแกงจืดมะระด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ 86 ล้านดวงใจค่ะ Thank you so much, my friend.
ขอบคุณ 137 ล้านดวงใจมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาให้เป็นกำลังใจพี่ศรีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ Thank you so much my friend ขอบคุณมากๆเลยค่ะทานแกงจืดมะระยัดไส้ด้วยกันนะคะ ซดน้ำแสนอร่อยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณ 55 ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณชาว YouTube ทุกท่าน ที่เข้ามาให้กำลังใจพี่ศรีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ Thank you so much my friend. Thank you so much. ขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะ ที่แวะเวียนมาให้กำลังใจพี่ศรีค่ะ ขอบคุณ 127 ล้านดวงใจ ที่แวะเข้ามารับประทานแกงจืดมะระด้วยกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณ 127 ล้านดวงใจ แกงจืดมะระยัดไส้แสนอร่อยนะคะ รับประทานกันให้อร่อยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆมะระมีประโยชน์มากมายนะคะ ช่วยระบบย่อย ช่วยขับน้ำตาลในเลือดค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ท่านใดที่เป็นโรคเบาหวานรับประทานมะระดีมากๆเลยนะคะ ช่วยขับน้ำตาลในเลือดค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณ 58 ล้านดวงใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้Sribalนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยค่ะ มาทานแกงจืดมะระด้วยกันนะคะ ขอบคุณ 49 ล้านดวงใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกเลิฟทุกไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พี่ศรีด้วยค่ะหนึ่งเลิฟหนึ่งไลค์ของท่าน มีความหมายกับพี่ศรีมากๆเลยนะคะวันนี้รับประทานแกงจืดมะระด้วยกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ศรีด้วยนะคะ กดติดตามให้กำลังใจดีๆกับพี่ศรีด้วยค่ะ วันนี้มาทานแกงมะระด้วยกันนะคะ แกงจืดมะระยัดไส้ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอแรงใจหนึ่ง subscribe นะคะ กดไลค์ให้พี่ศรีด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้พี่ศรีตลอดเสมอมานะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจพี่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาทานแกงจืดมะระด้วยกันนะคะมาแกงจืดมะระยัดไส้ค่ะ แกงจืดมะระยัดไส้มีประโยชน์มากมายนะคะ ช่วยขับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยช่วยระบบขับถ่ายช่วยย่อยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณ 62 ล้านดวงใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่ศรีนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ติดตามพี่ศรี ในไลฟ์ต่อไปด้วยนะคะว่าการนำเสนอของพี่ศรีทุกครั้ง พี่ๆเพื่อนๆก็จะได้ติดตามต่อไปนะคะ ขอบคุณ 53 ล้านดวงใจขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมาก ขอบคุณกำลังใจดีๆ อย่าลืมกด1 Subscribe ให้พี่ศรีด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ มาค่ะมาทานแกงจืดมะระยัดไส้ด้วยกันนะคะแกงจืดมะระยัดไส้ร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะ หอมๆร้อนๆ แกงจืดมะระยัดไส้ ทานเมื่อไหร่ก็อร่อยนะคะทานกับข้าวสวยก็อร่อยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณ 44 ล้านดวงใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจพี่ศรีตลอดเสมอมานะคะ สำหรับแกงจืดยัดไส้คืนนี้นะคะประโยชน์ของแกงจืดของมะระยัดไส้ก็มีมากมายนะคะพี่ๆเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นในด้านขับน้ำตาลในเลือดไม่ว่าจะเป็นในด้านช่วยย่อย มีต้านอนุมูลอิสระได้ดีเลยทีเดียวนะคะถ้าใครที่เป็นโรคเบาหวานนะคะทานมะระแล้วร่างกายคุณจะแข็งแรงจะได้ขับน้ำตาลนะคะพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thank you so much my friend ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่แวะเข้ามาให้กำลังใจบ้านพี่ศรีนะคะ ขอเพียงแค่สักหนึ่งขอเพียงแค่หนึ่ง Subscribe นะคะเป็นกำลังใจดีๆให้พี่ศรีด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจพี่ศรีนะคะบ้านน้อยๆหลังนี้นะคะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ขอบคุณ ชาว YouTube ทุกท่าน ที่เข้ามาแวะเวียนส่งกำลังใจให้พี่ศรีนะคะขอบคุณ 46 ล้านดวงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะสำหรับวันนี้พี่ศรีก็ต้องขอจากลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อนขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านจงโชคดีนะคะขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะบ๊ายบายจ้าแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ Thank you so much my friend. Thank you so much for watching. แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายจ้า I love you. ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บจ้า I love you.